นี่ครับพี่น้องครับนี่หญ้าดอกขาวในนาข้าวครับพี่น้องครับนี่บายออกดอกแล้วครับพี่น้องครับนี่ เป็นตะนายให้เนาะนี่ครับพี่น้องครับนี่เต็มให้หน้าเลยครับผมนี่ สำหรับเข่าแปลงนี่นะครับของพี่น้องป้องไปเนาะซึ่งหญ้าชนิดนี้เนี่ยปราบยากปานยังครับพี่น้องครับนี่แต่ว่าเรามีวิธีนะครับในการปราบหญ้าดอกขาวในนาข้าวนะครับผม เอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับ ไปพบกับเฮียอุ๊ดของเราได้เลยครับผมอุ้ยเป็นตานายครับพี่น้องครับ สวัสดีครับเฮียอุ๊ดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีชาวแฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านครับ
ครับผม
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงของแฮปปี้คลินิกครับผม
ครับผม
ครับก็จากคลิปที่อาจารย์ขวัญชัยได้ส่งมาให้ดูนะครับ ก็เป็นในเรื่องของวัชพืชในนาข้าว
อีกชนิดหนึ่งนะครับ
อีกชนิดหนึ่ง
ที่เป็นปัญหานะครับปวดหัวนะครับสำหรับเกษตรกรอย่างมากเลยทีเดียว
ครับ ครับผม
ในหลายพื้นที่ครับเฮียครับผม
ครับผมครับสำหรับวัชพืชที่ว่านั้นก็คือ หญ้าดอกขาว
หญ้าดอกขาวแล้วเฮีย
เขาเรียกว่าหญ้าดอกขาวเลยจัดเป็นพืชตระกูลหญ้า
ครับผม
นะก็เลยเรียกว่าเป็นหญ้าดอกขาว
ในแต่ละพื้นที่เนี่ยเรียกต่างกันไหมครับเฮีย
อ๋อครับสำหรับหญ้าดอกขาวนะครับ เรียกชื่อทางการทางราชการเนี่ยเรียกว่าหญ้าดอกขาว
หญ้าดอกขาวทางการเนาะ
ครับเป็นทางการเลยนะครับส่วนในทางอีสานเนี่ยจะมีชื่อแตกต่างกันไปแล้วแต่ท้องที่นะครับท้องที่นะครับเช่น
ครับ
ทางกาฬสินธุ์นี่บางคนจะเรียกว่าหญ้ากระน่องไก่
กระน่องไก่โอ้นี่บ้านผมเรียกกระน่องไก่
หญ้ากระน่องไก่หญ้าล้มแผ่
โอ้ โอ้ล้มแพบางส่วนโอ
ก็คือมันล้มไปแล้วก็แผ่ไปเรื่อยๆแผ่ไปเรื่อยๆ
้ครับผม ครับ
นะหญ้าสอนลามก็คือลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยเลย
ครับผม
บางคนเรียกหญ้ากระย่องไก่ก็มี
โอ
ห้ ญ้าคืบก็มี
โอ
ครับในชื่อเรียกแต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
้ ครับผม
ภาคกลางโซนแถวจังหวัดสุพรรณบุรีแถวอะไรนี่จะเรียกว่าหญ้าลิเก เนื่องจากดอกของมันนะเขาจะเอามาทัดดอกลิเกลิเกสมัยก่อน
โอ้ ครับผม
นะครับก็นี่ก็คือชื่อเรียกในแต่ละท้องที่จะไม่เหมือนกัน
โอ้กระเนาะ
ทางการเลยเรียกว่าหญ้าดอกขาว
โอ
นะห้ญ้าดอกขาวหญ้ากระน่องไก่หญ้าล้มแผ่หญ้าสอนรามหญ้ากระน่องมา อันเดียวกันทั้งหมดเลย
โอ้อันเดียวกันทั้งหมดเนาะ
ใช่ครับ
เอาบ้านผมเรียกหญ้ากระน่องไก่หญ้ากระน่องไก่
นะ ครับ
อันเดียวกันใช่ไหมครับเนี่ยอ้าวครับผม
อันเดียวกันครับอาจารย์ครับ ครับเดี๋ยวนี้มาดูลักษณะตอนเล็กๆก่อน
ครับ
ต้นเล็กๆถ้าเป็นนาปรังนี่หรือว่านาทั่วๆไปเนี่ยหลังจากหว่านข้าวแล้วประมาณ10วันนี่หญ้าตัวนี้จะขึ้นมาละ
ครับ
เป็นเล็กๆแล้วให้เราไปดูลักษณะที่โคนมันนะโคนต้นนะฮะหรืออีสานเรียกว่าตรงกกมันนะตรงโคนมันนะจะมีสีเหมือนต้นข้าวเลยก็คือไม่มีสี
ครับ ครับ
จะไม่ออกสีแดงสีม่วง
อ๋อ
จะเป็นสีปกติเหมือนต้นข้าว
เอาแล้วใบล่ะเฮีย
ใบก็จะเป็นใบกลมๆ
คล้าย
มันเรียกว่าเป็นเหมือนหยดน้ำใบหยดน้ำเล็กๆเป็นใบแคบเลย
อ๋อ ครับผม เหมือนกับต้นข้าวไหมหรือยังไง
ตอนเล็กๆนี่มันจะต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าข้าวนี่โตมาประมาณขนาดนี้หญ้าดอกขาวเพิ่งออกมาเล็กๆใบเหมือนใบหยดน้ำ
อ๋อ ครับผมครับ
เล็กๆเลยทีนี้ให้ไปดูที่โคนต้นนี่
อืม
มันจะไม่มีสีถ้าเป็นสีม่วงสีน้ำเงินนี่จะเป็นหญ้าพวกกระดูกไก่กับหญ้าข้าวนกไป
อืม อืมครับผมครับ
แต่ถ้าดอกขาวนี่จะไม่มีสีเลย
โอ้ไม่มีสีเลย
เป็นสีเขียวจะว่าไม่มีสีเป็นสีเขียวเหมือนต้น
โอ้เขียวเขียวปกตินี่เนาะ
ปกติเหมือนต้นข้าว
โอ้ครับผม
นั่นแหละหญ้าตอนเล็กๆทีนี้พอมันโตมาเนี่ยลักษณะของหญ้าดอกขาวนี่คือมันจะคืบคลานมีข้อปล้องชัดเจน
อื
มันจะไม่เหมือนพวกหญ้าข้าวนกหญ้ากระดูกไก่
ม ครับผม
อันนี้จะมีข้อปล้องนะฮะ
ครับ
พอปล้องไปปุ๊บตรงข้อปล้องเนี่ยโดนดินปุ๊บมันก็จะออกรากใหม่
อ
แล้วมันืก็จะออกยอดแทงขึ้นไปเรื่อยๆเป็นต้นเดิมเลยแต่ว่ามันมีปล้องไปเรื่อยๆปล้องเป็นปล้อง
ม โอ้เป็นต้นใหม่ โอ้มีปล้องเขาเรียกไหลไหลเขาเรียกไหลเฮีย
เป็นไหลไปเลย
เออเป็นไหลเป็นไหลอืม
จนเป็นที่มาของหญ้ากระน่องไก่หญ้าสือนลามคือลามไปเรื่อยๆลามไปเรื่อยๆ
อ ม โอ้ครับผม
นะครับนี่คือลักษณะของหญ้าดอกขาวที่
แล้วเราจะมีวิธีการนะครับในการกำจัดยังไงครับเฮียครับเพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรนะครับหลายๆท่านนะครับบอกว่าหญ้าชนิดนี้เนี่ยปราบยากอย่างมากเลยดังนั้นวันนี้เห็นบอกว่าเฮียจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับผม
ครับผมก็ในช่วงนี้ ที่หน้าร้านเองนะครับเกษตรกรมาหาหญ้าดอกขาวปีนี้นี่เยอะมาก
อื
นะเป็นปีอีกปีหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องหญ้าดอกขาวเยอะมาก
ม ครับผม
นะคล้ายๆกับหญ้าฮังกาเลยหรือว่าหญ้าไอ้กกทรายนะ
ครับผม
ตัวดอกขาวปีนี้นี่ทุกวันเลยลูกค้ามาหาบอกฉีดยาตัวไหนก็ไม่ตายฉีดยาตัวไหนไม่ตายเพราะว่าน่าจะเป็นวัชพืชชนิดใหม่ที่เกษตรกร ยังไม่พบเจออย่างแพร่หลาย
ครับ
นะก็เลยจัดยากันไม่ถูกนะฉีดยาแต่ละตัวไปไม่ตัวอื่นตายหมด
ครับ
แต่หญ้าดอกขาวไม่ตาย
อืม
ใช้นะเพราะว่าหญ้าดอกขาวนี่ต้องใช้ยาเฉพาะทางของเขาโดยเฉพาะเลยหญ้าที่มาใช้ในการกำจัดหญ้าดอกขาวหรือหญ้ากระน่องไก่โดยเฉพาะเลยก็คือตัวนี้เลยนะครับ
อืม
นี่
เป็นชุดเลยใช่ไหมเฮียเอาจับมาเป็นชุดเลยครับเฮียโอ
เป็นชุดเลยนะครับนี่ชุดนี้เลยนะครับ เวทูล่าบวก
้
GL การ์ดแล้วก็บวก R วอนการ์ด
โอ้นี่ครับสามตัว
เรียกกันว่าแฮปปี้ดอกขาวแล้วกัน
แฮปปี้ดอกขาวให้เรียกง่ายๆเนาะ
ครับแฮปปี้ดอกขาว
อ่าครับผม
แล้วก็ประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างเดี๋ยวจะเรียงให้ทีละตัวให้ดูเลยนะครับครับผม
ครับเอาเรียงทีละตัวครับผมเฮีย
ครับแฮปปี้ดอกขาวนี่ประกอบไปด้วยตัวแรกเลยเวทูล่า
เวทูล่าครับผม
ครับเวทูล่าเนี่ยทำมาเพื่อฆ่าหญ้าดอกขาวโดยเฉพาะเลย
อ
นะคืรับตัวนี้นะเป็นน้ำครีมไม่แยกชั้น
มครับผม ครับผม
เนื้อละเอียดสวยมากเลยนี่คือเวทูล่า
ครับ ครับขวดสีขาวนี่ครับพี่น้องครับเวทูล่าครับผม
ครับผมครับ ตัวที่2นะครับเป็นตัวเสริมฤทธิ์เนื่องจากหญ้าดอกขาวนี่เป็นหญ้าที่กำจัดยากมากๆแล้วต้องใช้ยาเฉพาะทางนะยาหลายตัวนี่กำจัดไม่ได้
ครับผม ครับ ครับผม
นะเราต้องเพิ่มยาเสริมฤทธิ์สำหรับฆ่าดอกขาวโดยเฉพาะมาอีกตัวหนึ่งชื่อ GL กาด
ครับ GL Guard นะครับ
ครับ ตัวนี้มันจะช่วยทำให้การซึมเข้าไปในต้นหญ้าดอกขาวนี่อย่างรวดเร็วและ ไปสู่จุดเจริญก็คือตามข้อต่างๆได้ดีมาก
ครับผม
นะนี่ก็คือตัว GL กาด เป็นตัวนำพา
GL Guard ครับจะต้องใช้คู่กับเวนทูล่าเนาะ
ต้องใช้คู่กันครับเพราะว่ามันจะพาตัวเวทูล่าเนี่ยเข้าไปสู่จุดเจริญได้ดีมาก
ครับผม
นี่ก็คือตัว GL กาด
ครับผม
นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับพระเอกตลอดกาลเลยทุกครั้งที่ได้ยินมันคืออาวอนกาด
ครับ ครับผม
ครับตัวนี้เป็นตัวแก้น้ำกระด้างปรับสภาพน้ำให้เหมาะต่อการฉีดพ่นยา
ครับ
แล้วก็เป็นตัวแพร่กระจายใบในความเร็วระดับ วินาทีเลยนะครับนี่คืออาวอนกาด
อืม ครับผม
นะครับ3ตัวนี้นะครับเรียกรวมกันไปเลยนะครับว่าเป็นชุด แฮปปี้ดอกขาว
แฮปปี้ดอกขาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับนี่เห็นบอกว่าชุดนี้คือชุดเล็กใช่ไหมครับเฮีย
ครับอันนี้เป็นชุดเล็กครับเราทำออกมา2 ชุดด้วยกันครับอาจารย์
อ้าวชุดเล็กอ๋อครับผม
ครับก็มี2ชุดเดี๋ยวให้ดูเลยนะฮะ
ชุดเล็กนะครับผมแล้วก็มีชุดใหญ่ด้วย
ก็มีชุดใหญ่ด้วย นี่ครับ
เอาขวดก็เหมือนกันนี่ครับลักษณะเฮีย
ขวดเหมือนกันแต่ขนาดต่างกัน
จำนวนซีซีต่างกัน
ใช่ครับอันนี้เป็นชุดใหญ่
ชุดใหญ่เนาะ
ทำมาอยู่2ชุดด้วยกันชุดเล็กกับชุดใหญ่
เวนทูล่าก็ขวดขาวเหมือนกันเจียวขาดก็เขียวแต่ว่า
ครับ
ขนาดจะใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นครับ
ส่วนข้างบนเนี่ยทำไมมันแปลกๆอย่างนั้น
อาวอนการ์ดขนาดใหญ่ขึ้นคือ100 ซีซี
อ๋ออวอนการ์ดเหรอครับเฮียเนี่ยอ๋อครับผมนี่
ใช่ครับอันนี้อาวอนการ์ดครับผม ครับ เพราะนั้นจะมีชุดใหญ่กับชุดเล็ก
ครับผม
นะครับครับผม
เอาครับเฮียสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับอยากจะได้แฮปปี้ดอกขาวครับ ไปในการกำจัดหญ้าดอกขาวนะครับที่นาของพ่อแม่พี่น้องครับเฮียครับผม
ครับก็สำหรับแฟนคลับที่สนใจอยากจะเอาแฮปปี้ดอกขาวไปฉีดกำจัดหญ้าดอกขาวนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็ทางสื่อออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นของแฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับขอขอบพระคุณเฮียอุ๊ดเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
ครับพี่น้องครับนี่สำหรับแฮปปี้ดอกขาวของเราครับผมนี่เอาสำหรับพ่อแม่พี่น้องปองไปนะครับท่านใดนะครับอยากจะได้สารกำจัดหญ้าดอกขาวโดยเฉพาะนะครับที่มีชื่อว่าแฮปปี้ดอกขาวครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งมีทั้งชุดเล็กและก็ชุดใหญ่นะครับผม 0899428684 ครับ และ 092 ครับ 516 4252 ครับ 0925164292 นะครับเอาอย่าลืมประสานมากกับเรากันนะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมกับเฮียอุดนะครับพร้อมกับทีมงานเนาะขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมนี่ครับพี่น้องครับนี่ชุดแฮปปี้ดอกขาวครับผม